อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink ค่ะ ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดของพวกเธอนะคะ เพราะว่าเห็นเจนนี่ค่ะออกไปเที่ยวเล่นนะคะกับเพื่อนของเธอค่ะ ส่วนด้านสาวโรเซ่ค่ะ ก็มีการย่องเบานะคะไปกินขนมกับเพื่อนด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนด้านพี่ซูค่ะยังคงเป็นสายฮานะคะที่ไปเล่นเกม Card Rider กับทาง LINE Friends นะคะ ส่วนน้องลิซ่าค่ะก็มาแจกความน่ารักสดใสนะคะแบบ Full HD เต็มๆค่ะ กับบรรยากาศงาน fansign ออนไลน์ค่ะ โดยเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าอากาศที่เกาหลีนั้นจะดีมากๆค่ะ เมื่อสาวเจนนี่ค่ะมีการชวนเพื่อนของเธอนะคะ ออกไปชมทุ่งดอกทิวลิปอย่างที่เห็นค่ะ ออกไปเดินเล่นข้างนอกบ้างนะ แล้วก็มีการบอกนะคะว่าฤดูใบไม้ผลิค่ะ ก็กำลังจะมาถึงแล้วนะคะ แต่แหมแอบเย็นพุงแทนเธออยู่เหมือนกันนะคะ อย่างที่เห็นค่ะเธอใส่เสื้อเอวลอยนะคะอุณหภูมิที่นู่นเนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ 17 องศานะคะ ก็ยังเย็นอยู่เหมือนกันนะคะ ด้านสาวโรเซ่ค่ะมีการชวนเพื่อนของเธอนะคะ เพื่อนสนิทค่ะก็คือคุณแอชเรชอยเช่นเคยค่ะ เธอออกไปทานไอศครีมนะคะ เห็นเขียนตรงนี้ค่ะว่าเป็นโซมิลนะคะหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ จัดไปกี่แก้วอันนี้ไม่แน่ใจค่ะ แต่ถ้าทานจะอร่อยมากๆนะคะ เธอมาโพสต์ลงใน IG Story ให้ได้ดูด้วยค่ะ และก็เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เธอยังมาลงรูปนะคะ สวยๆค่ะ ลงในเว่ยปอนะคะ อัปเดตให้ดูด้วยเหมือนกันค่ะ ก็เป็นรูปนะคะ ขณะที่เธอไปให้สัมภาษณ์ค่ะกับทางโซฮูนะคะของเกาหลีค่ะ ซึ่งก็เป็นการพูดคุยโปรโมทนะคะอัลบั้ม R ของเธอค่ะ ซึ่งตอนนี้มีคลิปมาลงใน YouTube แล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะดูเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ค่ะ ส่วนด้านพี่ซูค่ะ ก็ยังคงไปเล่นเกมค่ะ Card Rider กับทาง LINE Friends ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึง EP ที่ 9 แล้วนะคะ ก็มีโมเมนต์ค่ะที่ทั้ง 3 คนเป็นทีมเดียวกันเนาะก็ต้องพูดคำว่า Blackpink in your area นะคะ เพื่อที่จะปลุกใจก่อนที่จะเล่นเกมค่ะ ก็ตลกดีค่ะ พี่ซูก็ดูแมนๆซนๆดีนะคะ ส่วนด้านสาวลิซ่านะคะ วันนี้ค่ะก็มาแจกความน่ารักสดใสนะคะแบบ Full HD ค่ะ ด้วยคลิปขอบคุณแฟนๆนะคะ จากงาน fansign photobook ของเธอค่ะ ที่ปล่อยลงในช่อง YouTube ของ blackpink นะคะ ก็เผยให้เห็นค่ะเบื้องหลังตอนคุยกันกับ Blink ด้วยนะ โดยเธอค่ะก็ออกมาพูดขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนค่ะสนับสนุนผลงานของเธอนะคะ แล้วก็ชื่นชอบใน photobook ของเธอด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะคราวนี้ค่ะได้เห็นภาพของเธอแบบชัดๆนะคะ ดูแล้วก็เพลินตามากๆค่ะ ส่วนเมื่อกี้นี้ก็แวบไปดูนะคะ ยอดวิวเหมือนจะค้างอยู่เหมือนกันนะ อยู่ที่ 840,000 นะคะ ยังไงก็อย่าลืมค่ะไปดูที่คลิปต้นทางกันด้วยนะคะ เพราะว่าทาง YG เนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจเนาะแล้วก็ทำคลิปเบื้องหลังแบบนี้นะคะ เอามาปล่อยให้เราได้ดูอยู่บ่อยๆแล้วกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอัปเดตนะความเคลื่อนไหวของสาวๆ blackpink ในวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า